เพิ่งออกมาได้นิดเดียวเอง จอดพักกินข้าวตลอดทางนะ คือแบบจะชิลไปไหนเนี่ย
เราก็เพิ่งเดินทางมาได้ 20 โล
แค่เพียงเขาเอง
เราจะกินหมดไหมล่ะ ต้องเก็บไว้ให้แมว
ชีวิตจะต้องดีที่ดีที่สุด เพราะคำว่าดีที่สุดแต่ละคน มันอยู่ที่ใจของตนยินดี คุณค่าของแต่ละอย่าง ดอกไม้ข้างทางถนน ชีวิตของคุณก็ด้วย จะดูสดสวยเมื่อคนมองมา แต่บางครั้งก็ดูไร้ค่า